สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ตู่ นันทิดาเตรียมขึ้นคอนเสิร์ต เรียกได้ว่าเป็นหญิงสตรองอีกหนึ่งคนเลยก็ว่าได้ครับและมีดีกรีเป็นถึงนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดด้วยซึ่งนักร้องเสียงดีรุ่นใหญ่ตัวแม่ตู่ นันทิดาแก้วบัวสายล่าสุดขอพักงานราษฎร์งานหลวงชั่วคราวกลับไปจับไมค์ซ้อมร้องเพลงอีกครั้งก่อนขึ้นคอนเสิร์ตจริงปะทะนักร้องลูกทุ่งเสน่ห์แปดชั้นพระเอกลิเกขวัญใจแม่ยกตลอดกาลไชยามิตรชัยซะแล้วถือเป็นคอนเสิร์ตเดียวที่รวมบทเพลงลูกกรุงลูกทุ่งชั้นครูระดับตำนานอันทรงคุณค่าแห่งปีที่นับวันยิ่งหาฟังได้ยากขึ้นสำหรับ The Night Club Concert อี พี ทรี นันทิดา ซิกตี้ โดยผู้จัด World Artist Thailand ที่สร้างความสุขให้แฟนเพลงอย่างต่อเนื่องถึงสองสัปดาห์ติดและสำหรับสัปดาห์ที่สามก็ดึงเอานักร้องเสียงดีรุ่นใหญ่ตัวแม่ตู่ นันทิดาแก้วบัวสายประธานนักร้องลูกทุ่งเสน่ห์แปดชั้นพระเอกลิเกขวัญใจแม่ยกตลอดกาลไชยามิตรชัยโดยคอนเสิร์ตจริงเต็มรูปแบบจะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้เรียกว่าเตรียมเอาใจวัยเก่ารุ่นคุณพ่อคุณแม่เป็นพิเศษเพราะรวบรวมเหล่าคนดนตรีฝีมือดีจากทุกวงการตั้งแต่นักร้องดีว่าตัวแม่ที่มีน้ำเสียงโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์นันทิดาแก้วบัวสายและศิลปินนักร้องลูกทุ่งเสน่ห์แปดชั้นพระเอกลิเกขวัญใจแม่ยกตลอดกาลไชยามิตรชัยรวมทั้งวงต้นเสียงระดับปรมาจารย์ด้านดนตรีที่ควบคุมวงโดยอันปไทยวัฒน์วิจิตรเวชการบุญไปจนถึงทีม music director ฝีมือดีโซ บี หนึ่ง อี ที ซี ที่ทุกคนทุกทีมล้วนตั้งใจสร้างสรรค์โชว์ครั้งนี้ออกมาอย่างสุดความสามารถไม่ว่าจะเป็นการเรียบเรียงดนตรีขึ้นมาใหม่ในรูปแบบ Contemporary Music ที่เป็นการผสมผสานของดนตรีลูกกรุงลูกทุ่งยุคคลาสสิกกับดนตรีพังโซยุค แปดสิบ ออกมาได้อย่างพริ้วไหวกลมกล่อมลงตัวและสุดปราณีตที่เก็บทุกเส้นเสียงของเครื่องดนตรีแบบละเอียดละเมียดทุกตัวโน้ตเพื่อให้บทเพลงทุกเพลงไพเราะเพราะเพลงสมคุณค่าบทเพลงชั้นครูในตำนานไปจนถึงการทุ่มเทในการซ้อมของศิลปินวงดนตรีและทีมแดนเซอร์ที่ทุกคนตั้งใจซ้อมกันอย่างมีความสุขบวกกับทีมออกแบบ production เวทีแสงสีเสียงที่บรรจงสร้างสรรค์ออกมาให้สุดอลังการเพื่อจะนำแฟนเพลงชาวไทยย้อนความทรงจำกลับไปสู่บรรยากาศไนท์คลับสุดคลาสสิกในยุค หกสิบ ที่เฟื่องฟูที่ทุกคนจะสามารถสัมผัสถึงความสนุกสนานเพลิดเพลินในการฟังเพลงและเต้นระบำไปพร้อมกันทั่วโลกงานนี้ต้องไม่พลาดนี่คือของขวัญแห่งปีที่คุณจะได้มอบความสดใสวัยเยาว์ให้กับหัวใจของคุณพ่อคุณแม่นัดพบกันพร้อมหน้าทั้งครอบครัวเย็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Very News Online ขอบคุณครับ